วิธีการดูค่าคอม Youpik เมื่อมีการซื้อขายสินค้าเกิดขึ้น ค่าคอมมิชชั่นขั้นต้นจะแสดงทันทีในหน้า Youpiker ซึ่งค่าคอมมิชชั่นขั้นต้นในหน้านี้จะถูกรีเซ็ตหรืออัปเดตทุกวัน หน้านี้จะแสดงรายได้ทั้งหมดที่เราทำได้วันต่อวันเท่านั้น ถ้าต้องการดูย้อนหลังให้คลิกที่มูลค่าคำสั่งซื้อทั้งหมดวันนี้ หรือคอมมิชชั่นโดยประมาณวันนี้ เมื่อกดเข้าไปแล้วจะเจอเครื่องมือวิเคราะห์ธุรกิจ เราสามารถเช็คค่าคอมย้อนหลัง รายวัน รายสัปดาห์ หรือเป็นรายเดือน เพียงคลิกที่ปุ่ม ซ้าย หรือขวา เพียงเท่านี้ก็เช็คค่าคอมย้อนหลังได้แล้ว หลังจากที่ลูกค้าสั่งซื้อสินค้า รอวันที่พัสดุส่งถึงมือลูกค้า และระบบขนส่งทำการปรับเปลี่ยนสถานะเป็นจัดส่งสำเร็จให้นับไปอีก เจ็ด วัน หลังจากที่ลูกค้ารับของ ถ้าไม่มีการคืนของ ค่าคอมมิชชั่นจะถูกยืนยัน และปรับเป็นคอมมิชชั่นสุทธิ ซึ่งเราสามารถเข้าไปเช็คในหน้ารายได้ ทุกวันจันทร์ ทาง Youpik จะทำการโอนเงินให้ลูกค้า และลูกค้าจะได้รับเงินในวันพุธ รายได้ทั้งหมดนั้นจะถูกเก็บสะสมจากค่าคอมมิชชั่นสุทธิในแต่ละสัปดาห์ ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันอาทิตย์ เพื่อทำการโอนเข้าบัญชีในวันพุธต่อไป คอมมิชชั่นสุทธิคือค่าคอมมิชชั่น confirm และพร้อมจะจ่ายในวันพุธต่อไป และนี่ก็เป็นวิธีการดูค่าคอมมิชชั่น Youpik แบบง่าย แล้วเจอกันใหม่ สวัสดีครับ